จากนั้นครับดูแมนยูครับลุยต่อ วนมาครับ ให้มาที่พาร์คแล้วโอ้โหจ่ายจังหวะเดียวหลุดเลยครับ สวยจริงๆครับพาร์คจีซอง โอ้โหแทงจังหวะเดียวหลุดเลยครับ แล้วก็จบที่เวนรูนี่ครับ สองหนึ่ง ครับแมนยูขึ้นนำแต่ว่าเคลาเยนเซ่นครับปั่นลูกนี้เข้าไปเลยครับไม่โดนใครครับ โอ้ยกาจังหวะกันผิดครับเนี่ยครับ เกมรับแล้วก็ผู้รักษาประตูครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองเท่าครับ โอ้โหทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในครึ่งแรกครับ แล้วดูจังหวะตรงนี้ครับจ่ายมาบอลไปกิ๊กกักนิดนึงครับพาร์คไหลมาแล้วก็จบที่ลุดฟานิสเตลอยครับ สามสอง ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง ดูอีกทีครับ หลุดมาแล้วก็ใจกว้างครับพาร์คจีซอง โอ้โหเนี่ยครับมีส่วนกับสามประตูครับ
Y el dos tres.